ทีเด็ดบอลวันนี้พบกับผมนายเสือไซโคงนะครับประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ และขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดนะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน 5 คู่เหมือนเดิมนะครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอย่างคู่เรอัลมาดริดนะครับพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับและคู่ที่2นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่ยูเวนตุสนะครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นเช่นเดียวกันนะครับและคู่ที่3นะครับอย่างคู่แอตเลติกบิลเบานะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่4นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอย่างคู่ท็อตแนมสเปอร์นะครับพบกับบิยาเรอัลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่เบนฟิก้านะครับพบกับคาราบักนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเปิดบาลากาเมเยของเรอัลมาดริดนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์3-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด5นัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และนัดล่าสุดนะครับเรอัลมาดริดนะครับได้เปิดบาลากาเมเยของมายองกานะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับต่อไปนะครับเราดูอัตราทำเงินของเรอัลมาดริดนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 100% นะครับจาก5เกมนี้นะครับผ่านราคาไปทั้งหมด5เกมนะครับ และสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก 4 ใน 5 เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดนะครับและทีมที่ไปเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้โอลิมปิกลียงนะครับด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 20% เท่านั้นนะครับจาก 1 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจาก 4 ใน 5 เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเรอัลมาดริดนะครับต่ออยู่ที่ราคาต่อ 1 ลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคานะครับของฝั่งทีมเยือนจะเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.91 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.84 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.99 นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 4.61 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 5.00 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 5.80 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 6.20 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.36 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 1.35 นะครับ และราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.02 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.82 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.86 นะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเรอัลมาดริดนะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อ 1 ลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.93 นะครับ ฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.91 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 5.00 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 5.40 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 6.20 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 6.40 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.35 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.36 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับคอที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกขยับมาอยู่ที่ 0.99 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.91 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับ แต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเรอัลมาดริดนะครับต่อ1ลูกครึ่งนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกควบ3ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ0นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเองติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์เลยที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่2นะครับยูเวนตุสนะครับพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับ มาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับดอร์ทมุนด์นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเว่นะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์2-1นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของยูเว่นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด5นัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและนัดล่าสุดนะครับยูเว่นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์4-3นะครับต่อไปนะครับเราไปดูตามเงินของยูเว่นะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก3ใน5เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดเสมอ1แพ้1นัดนะครับและทีมที่เบียร์ของดอร์ทมุนด์นะครับได้บุกไปถล่ม ไฮเดนเฮดนะครับด้วยสกอร์2-0นะครับต่อไปนะครับเราไปดูตารางเงินของดอร์ทมุนด์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่4โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปไปดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับยูเว่นะครับต่อครึ่งลูกนะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับยูเว่นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 0.86 นะครับ และฝั่งของทีมเหย้านะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.04 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 3.23 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.26 นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 3.11 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.28 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 2.04 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับและเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.85 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.04 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.97 นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ 0.84 นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับยูเว่นะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.98 นะครับฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.86 นะครับต่อไปนะครับเราดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาพุทเสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.26 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 3.50 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.28 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.25 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 2.04 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและตา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของยูเว่นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.04 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 0.98 นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.86 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเรทราคาปรับมาเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมายูเว่นะครับต่อครึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับดอร์ทมุนด์นะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับและยูเว่นะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ2นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่3นะครับแอตเลติกบิลเบานะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5:45 นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราข้ามมาดูคู่ที่4นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับพบกับบียาเรอัลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับสเปอร์นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบียาเรอัลนะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์4-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของสเปอร์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด3นัดเสมอ1แพ้1นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับท็อตแนมสเปอร์นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับและพ่ายแพ้ด้วยสกอร์1-0นะครับต่อไปนะครับเรามาดูตารางเงินของสเปอร์นะครับที่เล่นในบ้านนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 20% เท่านั้นนะครับจาก 1 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจาก 5 เกมนี้นะครับ ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของบียาเรอัลนะครับเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 นัดนะครับและที่ไปเยือนของบียาเรอัลนะครับได้บุกไปพ่ายแพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับด้วยสกอร์2-0นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตราทำเงินของบียาเรอัลนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 20% เช่นเดียวกันนะครับจาก 1 ใน 5 เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก 3 ใน 5 เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับทอตแนมสเปอร์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนราคานะครับของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.05 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.94 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 3.84 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.40 นะครับและฟองของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 5.10 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 3.75 นะครับ 3.76 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 1.50 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.85 นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ3นะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.83 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.92 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.05 นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับสเปอร์นะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.80 นะครับฝั่งของบิยาเลอันนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ 0.96 นะครับต่อไปนะครับเราไปดูตา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ จากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.40 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 3.70 นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 3.76 นะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ 3.65 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.85 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 1.86 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกไปทางฝั่งของท็อตแนมสเปอร์นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.85 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 0.80 นะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับปรับมาอยู่ที่ 1.05 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ 0.96 นะครับ ถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาท็อปแนมสเปอร์นะครับต่อครึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับสเปอร์นะครับอาจจะ บีอาร์เลอันนะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับและท็อปแนมสเปอร์นะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3แบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย1ประตูต่อ1นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งท็อปแนมสเปอร์นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปแล้วตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่5นะครับเบนฟิก้านะครับพบกับคาราบักนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่5นะครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของ เบนฟิก้านะครับเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3นัดเสมอ2นะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และนัดล่าสุดนะครับเบนฟิก้านะครับได้เปิดบาลการมาเยือนของซานตาคาร่านะครับและจบเกมด้วยสกอร์1-1นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของเบนฟิก้านะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของคาราบักนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด2นัดเสมอ1แพ้2นัดนะครับและทีมที่ไปเยือนของคาราบักนะครับได้บุกไปถล่ม และทีมที่เยือนของคาราบักนะครับได้บุกไปถล่มคาวาน FK นะครับด้วยสกอร์2-2นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของคาราบักนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ 80% นะครับจาก4ใน5เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจาก5เกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเบนฟิก้านะครับต่ออยู่ที่2ลูกนะครับส่วนราคาของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.84 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.94 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.06 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ 5.90 นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 9.60 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 0.00 นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.17 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.19 นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งนะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ 3 ลูกนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.90 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 1.01 นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.92 นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ 0.87 นะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเบนฟิก้านะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อ 2 ลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับฝั่งของคาราบักนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ 0.84 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตรา1คูณ2นะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 5.90 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ 6.40 นะครับและเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับ จากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 10.00 นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 13.00 นะครับและฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.19 นะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ 1.18 นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับผลที่แคบและอัตรา1คูณ2นะครับผลจะออกทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ 1.06 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ 1.00 นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ 0.84 นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตรา1คูณ2แล้วนะครับจะออกทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเบนฟิก้านะครับต่อ2ลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเบนฟิก้านะครับอาจจะทำประตูได้1ลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมา3ลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ0นะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งเบนฟิก้านะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและโดยติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้ง4คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับต่อ1ลูกครึ่งนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย3ประตูต่อ0นะครับและคู่ที่2นะครับยูเว่นะครับพบกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับลองครึ่งลูกนะครับคาดว่าจบสกอร์ด้วย2ประตูต่อ2นะครับและคู่ที่3นะครับแอตเลติกบิลเบานะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ VP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับมาดูคู่ที่4นะครับ ท็อตแนมสเปอร์นะครับพบกับบิยาเลอันนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งบิยาเลอันนะครับลองครึ่งลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย1-1นะครับและคู่ที่5นะครับเบนฟิก้านะครับพบกับคาราบักนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเบนฟิก้านะครับต่อ2ลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วย3-0นะครับและตัวเน้นที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่ เรอัลมาดริดนะครับต่อ1ลูกครึ่งนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ